เมียงเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้เฮ้ย
ข่อยเบิ่งนะตีข่อยตีมึงว่ามันขาด
เอาเนี่ยเอาไปซื้อตะปูไปพอนะ
ตะปูหยัง
ตะปูสาม หลั่นไม่อ้ว
อ๋อ โอเคโอเค
ไป
เอ้ย
เออหยกได้ข่าวว่ามาแต่กรุงเทพเป็นจั่งใดม่วนอยู่บ่
ก็ม่วนอยู่ เป็นหยัง อยู่ทางบ้านล่ะม่วนบ่
บ่ค่อยม่วนปานใด
เบิ่งเกรดแล้วบ่
เบิ่งแล้ว
ได้หลายปานใด
ได้เกรดสามพู้นเด้อ
เกรดสาม
เออ
นั่งเว้าอยู่กับผู้ชายในห้องนี่นะเกรดสาม
เอ้าก็ธรรมดาแหละ กูก็ตั้งใจเรียนอยู่เด้อ
คนใด
บ่มี
อย่ามาตั๋ว มื้อนั้นยังเห็นอยู่ย่างไปนำกัน ไสมาเบิ่งสิบ่บอกไผดอก
อ่าห้ามบอกไผเดะ
เออ
อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่คนนี้ เป็นจั่งใด
ก็น่ารักอยู่
อุ๊ยบ่ได้เดะ
เออหล่อ กูมัก
บ่ได้ของกู
ไสว่าบ่มี
แล้วมึงล่ะ
กูบ่มีกูโสดไง
กูบ่เชื่อ
ก็บ่มี
อ้าวเหรอ
เออ
ไหน
โอ้ยฮ้อนก็ฮ้อน เรามาใส่ซื้อตะปูหยังวะยามนี่ จักตะปูอิหยัง เฮ้ย สาว ไผวะคืองามเถอะวะ เฮ้ย โอ้ย อันผู้สาวครับซื้อหยังน้อครับ
ซื้อหยังก็ได้ตั่ว บ่บอกดอก
อุ้ย สั้นจ้างห้าสิบบาทนี่บอกบอกซื้อได้บ่ครับ
เอาเงินมาก่อนติล่ะ จั่งสิบอก
โอเคครับ นี่ครับ
คนนี้ชื่อหยก
อ๋อครับ
ส่วนคนนี้ชื่อพิณ
อันขอขอเบอร์ได้บ่ครับ
ตัวละห้าสิบ
อุ้ย ตัวละห้าสิบสิบตัวห้าร้อย
ห้าร้อย
อันโอเคครับเดี๋ยวไปขอเงินพอก่อนนะครับ เอ ผู้สาวสิมักเราบ่วะ หรือว่า เราต้องลองเสี่ยงทายเบิ่งวะ หลัก ไม่รัก ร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 ัก รัก ไม่รัก ละ เฮ้ย ตะปูเบิด โอ้ยสั่งมาเถอะกลับบ้านดีกว่า พ่อ ตะปูร้านไม่อยู่อ่ะเบิดล่ะ
เนี่ย ไปซื้อเนื้อเพื่อให้พ่อที่เราไป
แม่อำเภอบ่ สั่นข่อยขอเงินอีกแน่
เนี่ยเงินห้าสิบบาทที่ให้ว่างั้นดิ
ข่อยซื้อขนมกินเบิดล่ะ
เอาเอาไปเสร็จแล้ว หมอนี่
เดี๋ยวจะรอเขาอยู่นี่เด้อ
ไป
เออเนาะ เก็บงูคะแนนเนี่ยมึงได้เท่าไหร่แล้ววะ
อู้กูได้สามล้าน
เออเออเออ บักใดเอ้เราเอาตะปูมาวางไว้ที่สะดุด
อืม
โอ้ดีตามบ่ถือขากู
อุ้ย พูนแหงมึงเบิ่งเต็มเต็มทางเลยมึงเบิ่ง
อุ้ยแบบหลายแต่น่ะเฮาอย่าย่างไปเถอะอันตราย
เออ กลับปะ
โอ้กลับกลับกลับเบิ่งเตี้ยตะปู
โอ้โอ้
เอ้ยเอ้ย เอ๊ะ รถเป็นหยังอีกเนาะมันนี่ เอ๊ะคือลมแบนเหรอมันนี่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มีแต่ปูเหรอมันนี่ ปาดลมออกวือๆเลยบัดนี้ จังไดดีเนาะบัดนี้ คงสิเปลี่ยนยางใหม่แล้วบัดนี้ อีกหน่อยจังทางไหนเนาะจังจังให้ ว้า สุกแล้วบัดนี้โอ้ยเกียกอะค่า มาลมเสียแท้เนาะ เซ็งอีหลีว่ามื้อนี้โอ้ย กว่าสิสุกมาฮอดบ้าน ยางก็แบนเบิด สงสัยสิได้เปลี่ยนยางใหม่ตัวนี้ เสียเงินอีกแล้ว เศรษฐกิจก็บ่ดี โอ้ เซ็ง เซียงเมี่ยงเซียงเมี่ยง เซียงเมี่ยงเซียงเมี่ยง เซียงเมี่ยง
โอ้ว่าได้ไอ้
เซียงเมี่ยงตัวไปใส่นี่
ไปในเมืองคุณแล้วว่าจะไปซื้อตะปู
ไอ้ฝากซื้อย่างปลารถนะ
ยางปลารถอ๋อได้ไอ้ใส่เงิน
เอานี่
โอเคไอ้สั่นเจ้าล่อข่อยอยู่นี่เด้อเดี๋ยวข่อยมาแป๊บนึง
โอเคได้ถ่ายในบ้านเด้อ
เคเคบ่โดนบ่โดน
เออน้อย
เนี่ย
มึงว่า ตะปูที่เราย่างเหยียบนั่นมันเป็นของไผวะ
กูอะ อืม บ่ฮู้แหล้ว
หรือว่าสิเป็นพวกที่ว่าไปซื้อตะปูมาแล้วแหม ตะปูมันเจาะถุงหัวแหม
เออ กูย้านแม่นอยู่
เออแต่ว่า ตะปูนั่นกูว่าน่าจะหลายโลอยู่เดะ
เออ
ถ้าเราเก็บไปขายก็สิได้เงินหลายอยู่เดะวะ
แม่น
ไปบ่ล่ะ
บัดเตี้ย
ปาติล่ะ
เอ้ยรถคือเรียนไรวะ แม่ค้า อันแม่ค้าอยู่ป่ะครับ อันซื้อของนะครับ
แม่ค้าบ่อยู่ครับ อยู่ในบ่ค้าเอาหยังเนาะครับ
อันมียางปลารถป่ะครับ
ยางปลารถบ่มีครับเหลือแต่ยางปลาดุก
โอ้ย ปะ เราใส่มาซื้อยางปลารถ มีแต่ยางปลาดุก มากับปลากันแล้ววะเราหน่าจะกินอยู่มั้ง ฉันเอาสองไม้นี้ครับ
ไม้ละสิบครับสองไม้นี่ยี่สิบ
โอ้ก็ถือเลยครับ
เฮ้ยสองไม้อยู่ท้ายแล้ว
โอ้ย
เอาบ่เอาเลยเนาะ
เอาครับเอา
จับใส่ถุงให้แล้วล่ะเอาบ่เอากับบ่สิวางไหน
เอาครับ
โอ้ยขาตั้งต้น เอา เอาขอบคุณครับ
ขอบใจหลายครับที่มาอุดหนุน
โชคดีเด้อ
ไอ้ มันบ่มีแต่อย่างปลารถมีแต่อย่างปลาดุกนี่เอา
บักเซียงเมี่ยง กูบ่ได้ให้มึงซื้ออันย่างปลารถมากูบอกให้มึงซื้อย่างปลารถบ่แม่นย่างปลารถ กูคือเงินมึงแท้น้อ โอ้ยเนาะ เอาไปเอาเอาไปกิน เบื่อมึงกูเงินมึงเด้ เซียงเมี่ยงเซียงเมี่ยง เซียงเมี่ยง
โอ้ว่าได้ไอ้ ไปซื้อยางปลารถเลยแน่ ฮะ ได้แต่เงิน
สิไปใส่ก่อนถาม
เอาไป นี่ยางปลาดุก
บอกให้ซื้อย่างปะรถมาบ่เป็นย่างปลารถ
ปารถ จ้ากี่มาใส่อย่างยามนี่ ปูอย่างของเราปะ เอ๊ะ
สามสองหนึ่ง action
อยู่ว่าอะไรอย่าง อะไรเนี่ย